โห
อย่างเกลือใส่ก้อนนี่
ต้องใส่แหมเกลือแบบปอหรอก
เอ๊ะ
ไอ้หลงคิงป๊อกมาแจ้งละคิงเงียบมาแจ้งแน่นอนละ ดูสภาพแล้วคิงมาใจละ
สร้างภาพ
คิงเงียบบ่ถูกต้องอ่ะ แล้วใส่มะนาวฮะเยอะมากอ่ะ
มันกินได้ มันกินได้ประมาณ ไอ้ย่ามาแล้วใจ
เกลือเป็นเม็ดอยู่อะ เดี๋ยวให้หูนี่
เนี่ยนี่ให้ง่ายพอแก้ว
โอ้ ป๊อก ป๊อก จะไปต้องกิน นี่ไปเลย
เนี่ยมันดูคน
โอ้ จะไปกินเนอะจุ้ย ห้ามสูนกันนะ
แก้วเดียว
โอ้ ป๊อก ป๊อก เนี่ยเนอะ ไอ้โคตรเนอะ
นั่น
ป๊อก ต้องกิน กินกันนั้นล้ำเหลือ
โอ้ ไอ้โยมซุปตั้งแต่ โอ้
เช็คเรตติ้ง เช็คเรตติ้ง
เอาเป็นวิดีโอลงเหตุการณ์เนอะ